โอเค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 ใจเย็นๆใจเย็นๆพี่ปาเปรัสขาฟังสุนัขก่อนนะเรามาคุยกันดีๆก็ได้นะคะ อ่านว่าอะไรเนี่ย Unparalleled Spaghettor What is that? What is Spaghettor? อ้าโอ๊ย เธออ่อนแอเกินไปฉันจับเธอได้ง่ายมากฉันจะส่งเธอไปที่เขตคุมขัง หรือที่แซนเรียกมันว่าโรงรถของเราไงล่ะ You're in the dog house now อ้าวเราอยู่ในบ้านหมาแล้วตอนนี้ โอ้ยอะไรอ่ะ Is a note from Papyrus เป็นโน้ตจาก Papyrus นะคะขอโทษนะฉันจะต้องขังเธอเอาไว้ในห้องพักแขกจนกว่าอันดาจะมาทำตัวเหมือนอยู่บ้านเด้อ ขนมแล้วก็เครื่องใช้ได้ถูกจัดไว้ในนั้นละใช่เลยเนี่ยฟรี ด้วยความจริงใจเนี่ยขอบคุณมากงั้นไปที่อ้าวไหนว่าล็อกประตูไงอะ อะไรเนี่ยงง อีกไม่นานฉันจะใช้การโจมตีพิเศษแล้วนะรีบๆใช้มารีบๆใช้มันเลย <laughs> ปาเปรัส เตรียมใจไว้ได้เลยการโจมตีพิเศษของฉัน <laughs> อะไรกันครับเนี่ยนั่นคือการโจมตีพิเศษของฉันเฮ้ยเจ้าหมาเด้อ <laughs> น้องทำหน้า <laughs> Look at his face <laughs> แกได้ยินฉันไหมหยุดงับกระดูกได้แล้วเอ้ย แกจะทำอะไร กลับมาแล้วใช้การโจมตีพิเศษของฉัน โอ้ให้ตายเถอะ So you came back to see me. เธอกลับมาเจอฉันเหรอเธอจะต้องจริงจังกับมันมากแน่ๆเลยฉันจะพาเธอไปในที่ที่พิเศษมากที่ที่ฉันชอบไปใช้เวลา นานๆเอาไปกัน ไปถึงไหนเนี่ย อะไร บ้านฉันเองอ้าว แล้วเดินไปเดินมาทำไม จะพาฉันเดินไปเดินมาทำไมไม่ทราบ นี่อะไรอ่ะ ประตูล็อก มีไฟออกมาด้วยนะน่ะ อุ้ย Sona got a new toy. อะอะตะอะตะตะ อะตะตะ ไม่ได้เสีย โอ้ไม่งอนนะเตง โอ้ why the sink is so high? ประทับใจใช่ไหมล่ะ ฉันน่ะเพิ่มส่วนสูงให้กับซิงค์ล้างจานของฉันเอง ทีนี้ฉันก็เก็บกระดูกเอาไว้
Hello there.
อะไรกันครับเนี่ย <laughs> จับไว้ จับไม่ทันขอโทษ งวกงวกงวก โอ๊ยน้ำตาจะไหล สนับสนุนโซน่าผ่านทางระบบ Membership เริ่มต้นเพียงเดือนละ 50 บาท พร้อมรับอีโมจิพิเศษ สัญลักษณ์ต่อท้ายชื่อและสิทธิ์เข้าถึงโพสต์สำหรับสมาชิกใน Community YouTube สมาชิกระดับซูนิเซลิมขึ้นไปจะได้รับชมคอนเทนต์พิเศษจากโซน่าด้วยนะคะ มาเป็นตัวโน้ตในบทเพลงของโซน่ากันเยอะๆนะ